ทองคำปั่นป่วนหนักรับนโยบายภาษีสหรัฐ gold spot ร่วงแตะ สามพันห้าสิบ ดอลลาร์ก่อนฟื้นตัวกลับส่วนทองไทยลงมาแถว ห้าหมื่นห้าสิบ บาทสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่ สี่ เมษายนนะครับเมื่อวานนี้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนอย่างหนักเลยนะครับทั้งราคาทองคำไทยแล้วก็ราคา gold spot ทองคำ gold spot ฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ทองไทยก็ยังฟื้นตัวได้น้อยกว่าเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหง คอมมูนิตี้ จำกัดเรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับเมื่อวานนี้เคลื่อนไหวผันผวนมากนะครับตอนเบื้องต้นได้ทำ all time high แถว ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทก่อนที่สมาคมค้าทองคำจะมีการประกาศปรับราคาขึ้นลงวันนี้รวมทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้งนะครับโดยรวมปิดตลาดลดลงไป หกร้อย บาทนะครับแล้วก็วันนี้ก็ส่อเค้าจะผันผวนหนักเหมือนเดิมนะครับสมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป สี่ร้อย บาทก่อนอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาจะมีการปรับราคาขึ้นลง หก ครั้งนะครับทำให้ราคาขายออกทองคำแท่งในเวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ ห้าหมื่นห้าสิบ บาทราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทขณะนี้ราคาทองรูปพรรณราคาขายอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาทส่วนราคารับซื้ออยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบหก สตางค์คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ บาทต่อดอลลาร์หน่วยหัวเซ็งเฮงมองว่าเช้านี้ราคาทองคำในประเทศอาจต้องเผชิญแรงเทขายอีกครั้งโดยอาจแบ่งขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้กลยุทธ์ในเชิงรับรอเข้าซื้อสะสมที่ระดับ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีเป้าหมายทำกำไรที่ ห้าหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทตัดขาดทุนหาราคาหลุดระดับที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนการเคลื่อนไหวของราคา gold spot เมื่อวานนี้ก็มีการเคลื่อนไหวผันผวนเช่นเดียวกันนะครับช่วงแรกราคาขึ้นไปทำ all time high ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ก่อนจะถูกแรงเทขายทำกำไรกดดันอย่างหนักนะครับจนกระทั่งราคาทำระดับต่ำสุดของวันที่ สามพันห้าสิบสี่ ดอลลาร์ก่อนจะฟื้นตัวมาปิดตลาดที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ ดอลลาร์นะครับหลังจากการประกาศดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของ ไอ เอส เอ็ม ลดลงเหลือ ห้าสิบจุดแปด นะครับในเดือนมีนาคมต่ำกว่าที่คาดการณ์ที่ระดับ ห้าสิบสาม นะครับรวมถึงค่าเงินดอลลาร์สหรัฐยังคงอยู่ภายใต้แรงเทขายอย่างหนักนะครับทำระดับต่ำสุดในรอบหลายเดือนแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงหนักในรอบสามปีนะครับโดยดัชนีดาวโจนส์ร่วงแรงเกือบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับทั้งนี้นักลงทุนพากันเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะครับท่ามกลางความวิตกกังวลว่ามาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้และภาษีศุลกากรแบบครอบจักรวาลของสหรัฐจะส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับนอกจากนี้ราคาทองคำยังได้ปัจจัยบวกจากการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางทั่วโลกจะซื้อทองคำเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มความหลากหลายของสินทรัพย์ในระบบทุนสำรองที่นอกเหนือไปจากสกุลเงินดอลลาร์โดยมีเป้าหมายที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่เป็นผลมาจากนโยบายของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับส่วนคืนนี้ต้องรอดูการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะครับก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมีนาคมคาดว่าจะลดลงเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน รายจากเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้ ห้าหมื่นหนึ่งพัน รายนะครับส่วนค่าจ้างเฉลี่ยรายชั่วโมงคาดว่าจะคงที่ที่ระดับ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราการว่างงานก็จะคงที่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้นักทุนยังจับตาถ้อยแถลงของเจอโรม พาวเวลประธานเฟดนะครับว่าด้วยแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐในการประชุมประจำปีของ Society of Advancing Business Editing for and Writing นะครับที่รัฐเวอร์จิเนียนะครับเรามาดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำถูกเทขายอย่างแรงนะครับหลุดระดับ สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ลงไปหาแนวรับที่ สามพันห้าสิบ ดอลลาร์ก่อนจะดีดกลับมาแรงเช่นกันนะครับอย่างไรก็ตามแนวโน้มขาขึ้นค่อนข้างจะเสียทรงจากแรงขายที่เกิดขึ้นนะครับจึงต้องรอดูตัวเลขการจ้างงานในคืนนี้นะครับที่อาจจะช่วยให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับทั้งนี้หากว่าราคากลับไปดู สามพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่งอาจเห็นการพักตัวครั้งใหญ่นะครับโดยมีเป้าหมายแรกที่โซน สามพันยี่สิบ ถึง สามพันห้าสิบ ดอลลาร์นะครับแต่หากหลุดบริเวณนี้กว่าจะเห็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้นะครับส่วนฝั่งขาขึ้นหากราคากลับไปยืนเหนือ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ได้ก็อาจจะมองว่าแรงที่เทขายที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพียงแค่การตื่นตระหนกของตลาดเท่านั้นนะครับโดยให้แนวต้านที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า ห้าหมื่นสี่ร้อย บาทส่วนแนวรับอยู่ที่ สามพันห้าสิบ ดอลลาร์หรือว่า สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทขณะที่ วาย แอล จี มองว่าราคาทองคำผันผวนในกรอบกว้างนะครับระหว่าง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง สามพันห้าสิบ ดอลลาร์วันนี้หากการดีดตัวยังไม่ผ่านแนวต้าน สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์มีโอกาสย่อตัวนะครับอย่างไรก็ดีการย่อก็จะไม่หลุด สามพันห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับก็จะมีโอกาสดีดกลับขึ้นมาอีกครั้งนึงนะครับโดยมีรับที่ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันแปดสิบห้า ดอลลาร์แต่หากหลุด สามพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ลงไปมีโอกาสลงต่อนะครับแต่หากดีดตัวทะลุ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ได้อาจขึ้นมาทดสอบ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง วาย แอล จี แนะนำว่าแบ่งขายหากราคาไม่ผ่าน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ หากผ่าน สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ไปได้ให้ชะลอไปขายนะครับ ถ้าไม่ผ่าน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ รอซื้อหากราคาไม่หลุด สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันแปดสิบห้า ดอลลาร์นะครับ หากหลุด สามพันแปดสิบห้า ดอลลาร์ ให้ชะลอไปซื้อ หากไม่หลุด สามพันห้าสิบห้า ดอลลาร์นะครับ ตัดขาดทุนหากหลุด สามพันห้าสิบห้า ดอลลาร์ ด้านออสซิลิสให้มุมมองทางเทคนิคระยะสั้นว่าราคาเกิดการพักตัวนะครับ หลังจากที่เข้าเขต overbought ใน อาร์ เอส ไอ Indicator นะครับ ทั้งนี้หากราคาไม่สามารถยืนเหนือ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดอลลาร์ มีโอกาสที่ฝั่ง sell จะดันให้ราคาร่วงไปแตะ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ได้นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่กลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทำหน้าที่เป็นแนวรับของการพักตัวครั้งนี้นะครับ ทั้งนี้ทางออสซิลิสให้แนวรับที่ สามพันหนึ่งร้อย สามพันแปดสิบห้า แล้วก็ สามพันห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ปิดท้ายที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรับรายวันที่ สามพันหนึ่งร้อย แล้วก็ สามพันแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ นี่คือข้อมูลที่โกลาวหยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของบริษัทค้าทองต่างๆนะครับ มาดูว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์ได้มีการประกาศนโยบายภาษีแล้วแนวโน้มราคาทองคำในช่วงหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วคืนนี้ตัวเลข Nonfarm Payroll เองจะส่งผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงนี้ถ้าเกิดชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอไปรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ